ตอนที่ 67 คดีของกู้ซื่อ เซียวจิ่นขบฟันแน่นกล่าวว่า ดูไม่ออกว่าแม่นางน้อยเช่นเจ้าจะหยาบคายเช่นนี้ ซินหรูถามเสียงอ่อย ฝ่าบาทจะทรงลงทัณฑ์หม่อมฉันหรือไม่เพคะ เซียวจิ่นกล่าว ในเมื่อเจ้าเป็นเด็กถือล่วมยาของชิงเวย เจิ้นไม่ลงโทษเจ้า หลังจากซินหรูทำงานแล้วเสร็จร่างกายของเซียวจิ่นเต็มไปด้วยเหงื่อบางๆชั้นหนึ่งซินหรูเช็ดตัวให้เขาหนึ่งรอบแล้วช่วยสวมอาภรณ์และให้เขานอนพักอยู่บนเตียง กระดูกทั่วทั้งร่างล้วนส่งเสียงไม่ยินดี ทว่าปลอดโปร่งโล่งสบายจริงๆ นี่เป็นความคิดที่อยู่ในสมองของเซียวจิ่น ความรู้สึกที่ปล่อยให้สมองว่างเปล่า เป็นความอิสระและผ่อนคลายอย่างแท้จริง ขอบคุณเจ้า เซียวจิ่นกล่าว ซินหรูได้ความปิติเสียจนตื่นตระหนก เซียวจิ่นสุภาพเรียบร้อยมีมารยาทอย่างยิ่ง อีกทั้งยังไม่วางท่าของฮ่องเต้ นางก็ที่จะรู้สึกดีกับเขาไม่ได้ ฝ่าบาทไม่ต้องตรัสขอบคุณเพคะเรื่องเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่หม่อมฉันควรทำ เซียวจิ่นนอนอยู่บนเตียงตลอดช่วงเช้า ไม่มีกาจิตกาใจจะสะสางราชกิจ ด้านนอกตำหนักบรรทมเกิดความวุ่นวายเล็กน้อย เขาได้ยินเสียงหลินชิงเวยพูดอยู่ด้านนอก ขัดพื้นไม้ด้านนี้ให้เรียบลื่นกว่านี้สักหน่อย ยามอู่ถึงเวลาอาหารเที่ยงแล้ว โต๊ะเสวยถูกยกเข้าไปในตำหนักบรรทมไม่แตกต่างจากเมื่อวาน แต่กลางโต๊ะกลมกลับมีไม้กระดานความสูงประมาณ1 ฉืออวางอยู่ตรงกลาง ต่อมามีโต๊ะทรงกลมอีกตัวหนึ่งถูกยกเข้ามาวางลงไปโต๊ะนี้มีขนาดเล็กกว่าหน้าโต๊ะเดิมเล็กน้อย มันถูกวางลงบนไม้กระดานแผ่นนั้น หลินชิงเวยยุ่งวุ่นวายกับเรื่องนี้ตลอดเช้า บัดนี้นางยกมือเท้าสะเอวถอนหายใจยาวเฮือกหนึ่งอยู่ข้างโต๊ะ นางมองเซียวจิ่นด้วยสายตาคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม ประหลาดใจหรือไม่เพคะมีโต๊ะนี้แล้วพระองค์จะเสวยพระกระยาหารทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะได้ตามแต่พระทัยเพคะ พูดแล้วก็ยื่นมือขาวๆนั้นออกมากดลงบนผิวโต๊ะชั้นบนแล้วออกแรงหมุนเบาๆต่อมาแผ่นไม้บนโต๊ะนั้นเริ่มหมุนขึ้นมา เซียวจิ่นเห็นแล้วตกตะลึงในคราแรก ต่อมาจึงหัวเราะขึ้นมาด้วยเสียงอันอบอุ่นอ่อนโยน รอยยิ้มนั้นทำให้ตำหนักบรรทมทั้งตำหนักพลันสว่างไสวเจิดจ้าขึ้นราวกับวสันตฤดู ซินหรูถึงกับโง่งมยืนทึ่มทื่อมองอยู่ที่นั่น หลินชิงเวยยื่นมือไปดีดนิ้วเบื้องหน้าซินหรูครั้งหนึ่ง ซินหรูได้สติกลับมา ต่อมาอาหารกลางวันถูกลำเลียงขึ้นมาจัดวางบนโต๊ะที่ตระเตรียมไว้อย่างดี หลินชิงเวยเข้ามาอุ้มเซียวจิ่นจากบนเตียงแล้ววางเขาลงบนเก้าอี้รถเข็น เข็นเขามาที่โต๊ะเสวยเขายื่นมือมากดบนผิวโต๊ะตัวนั้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นเช่นกัน โต๊ะตัวนั้นทั้งเบาและเคลื่อนไหวไหลลื่นดียิ่ง เซียวจิ่นอดที่จะกล่าวทั้งหัวเราะไม่ได้ว่า ชิงเวยเจ้าคิดถึงสิ่งนี้ได้อย่างไรกัน หลินชิงเวยกล่าว ไม่ใช่หม่อมฉันคิดถึงเพคะทุกอย่างล้วนเพื่อการกินทั้งสิ้น อย่างไรก็ต้องมีคนคิดเรื่องนี้ออกมาเพคะ อย่างไรเซียวจิ่นย่อมไม่ต้องกินแต่อาหารที่อยู่ตรงหน้าเขาเท่านั้นอีกต่อไป ก่อนเสวยหลินชิงเวยกล่าวขึ้นอีกว่า วันนี้เสด็จอาจะมาร่วมเสวยอาหารกลางวันหรือไม่เพคะ ต้องรอให้เขามากินพร้อมกันหรือไม่เพคะ เซียวจิ่นยิ้มบางๆ ไม่ต้องรอแล้วใน2วันนี้เสด็จอาล้วนไม่มาที่นี่ ต่อมาหลินชิงเวยไม่ได้ถามอะไรอีก เซียวจิ่นดูเหมือนได้ยินเสียงกลืนน้ำลายของใครบางคนเข้า จึงเงยหน้าขึ้นมองซินหรูที่ยืนอยู่ด้านข้าง เจ้าก็เข้ามานั่งเถิด คนทั้งสามกินอาหารอย่างเงียบๆเซียวจิ่นหมุนโต๊ะตัวนั้นเป็นพักๆไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาต้องการกินอาหารที่อยู่ด้านนั้นจริงๆหรือเพียงแค่รู้สึกว่าการหมุนโต๊ะตัวนี้เป็นเรื่องแปลกใหม่ราวกับเขาต้องการหาใครสักคนมาพูดคุยด้วย จึงกล่าวขึ้นเหมือนเป็นเรื่องปกติธรรมดาว่า คดีของหลายวันก่อนได้ข้อสรุปแล้ว เสนาบดีกรมกลาโหมกู้ซื่อซ่องสุมกำลังทหาร รวบรวมทหารนับหมื่นในอเวียนนอหนานและยังไม่รู้ว่าไปที่ใด หลินชิงเวยตื่นตะลึง ฝ่าบาทหมายความว่าเขากำลังรวบรวมกำลังทหารแทนผู้อื่นหรือเพคะ นาทีนั้นบนใบหน้าวัยเยาว์ของเซียวจิ่นพลันปรากฏความขุ่นมัวจางๆชนิดหนึ่งออกมาแต่สีหน้าท่าทางนั้นปรากฏบนใบหน้าของเขาเพียงชั่วครู่ก็ถูกเขาปิดบังอำพรางอย่างดี เขากล่าวว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นกระมังกู้ซื่อยอมตายก็ไม่ยอมพูดชื่อคนที่อยู่เบื้องหลังออกมา บอกเพียงว่าเขาถูกปราบปรามแต่หลักฐานมัดตัวแน่นหนาต่อให้เขาบอกว่าเขาถูกใส่ความ เสด็จอาได้ตัดสินโทษของเขาไปแล้ว หลินชิงเวยกล่าว ตัดสินโทษสถานใดเพคะ กู้ซื่อคิดคดทรยศย่อมต้องตัดสินด้วยโทษประหารชีวิต9ชั่วโคตร เซียวจิ่นพูดอย่างสงบเขามองหลินชิงเวย ประหารพรุ่งนี้ยามอู่3เคอยามบ่ายน้ำสมุนไพรได้ต้มเรียบร้อยแล้ว ถังอาบน้ำขนาดใหญ่ใบหนึ่งถูกขนย้ายเข้ามาในตำหนักบรรทมเทน้ำสมุนไพรสีเขียวลงไปกลิ่นของสมุนไพรลอยเข้ามาปะทะจมูกทันที เซียวจิ่นถูกโยนลงไปในถังอาบน้ำ แช่น้ำสมุนไพร2ชั่วยามกระทั่งเวลาใกล้พลบค่ำจึงออกมาจากถังอาบน้ำ ไอน้ำร้อนทำให้ใบหน้าของเขาแดงเรื่ออเล็กน้อย สีหน้าท่าทางดูผ่องใสขึ้นมาก หลินชิงเวยถาม ฝ่าบาททรงรู้สึกอย่างไรบ้างเพคะ เซียวจิ่นหายใจเข้าลึกๆครั้งหนึ่ง ผ่อนคลายกว่าเมื่อก่อนมาก ต่อมาเซียวเยี่ยนมาถึงตำหนักซี่ยางในเวลากลางคืน มีเซียวเยี่ยนอยู่งานที่เหลือจึงไม่จำเป็นต้องให้หลินชิงเวยและซินหรูต้องกังวล ดังนั้นคนทั้งสองจึงออกมาจากที่นั่น ประตูตำหนักหนักอึ้งนั้นปิดลงกลายเป็นความมืดมิด หลินชิงเวยและเซียวเยี่ยนได้พบกันระหว่างประตูตำหนัก คนทั้งสองต่างไม่ได้พูดจาราวกับเป็นคนแปลกหน้าสองคน เซียวเยี่ยนงานยุ่งมาหลายวันความเหนื่อยล้าอิดโรยปรากฏขึ้นที่หว่างคิ้วของเขา สีหน้าท่าทางเย็นชาคล้ายราตรียามรัตติกาลนี้ ทางเส้นนี้ทั้งสองข้างทางมีดอกไห่ถังที่ยื่นออกมา กิ่งของมันโน้มลงมาด้วยน้ำหนักของมัน ท่ามกลางแสงสว่างภายใต้โคมไฟภายในวังหลวง เป็นทัศนียภาพงดงามที่มิอาจมองผ่าน เซียวเยี่ยนเดินผ่านใต้ต้นไม้เหล่านั้น สีแดงของดอกไห่ถังทำให้ร่างอันเยือกเย็นของเขาเพิ่มความชวนมองขึ้นอีก เขาไม่มีอารมณ์จะหยุดเดินแล้วหันมาทักทายหรือสาดวาจาเย็นชาสักประโยคสองประโยคกับนาง ส่วนหลินชิงเวยนั้นงดงามประดุจดอกไห่ถังและยากที่จะเข้าใกล้ นางพาซินหรูเดินสวนทางกับร่างของเซียวเยี่ยนไปเงียบๆฝีเท้าของเซียวเยี่ยนไม่หยุดแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาเห็นหลินชิงเวยเป็นอากาศธาตุเขาตวัดหางตามองนางเรียบๆแอวบหนึ่ง เดินออกมาไกลสักหน่อยแล้วซินหรูจึงถามขึ้นอย่างงอดไม่ได้ว่าเมื่อสักครู่เป็นเซ่อเจิ้งอ๋องนี่นาเหตุใดพี่สาวจึงไม่กล่าวทักทายเขาละเจ้าคะ หลินชิงเวยเจ้าช่างสังเกตเหมือนกันนี่เมื่อกลางวันไม่ได้ยินฝ่าบาทบอกหรือไรว่าเซ่อเจิ้งอ๋องยุ่งเรื่องคดีเซ่อเจิ้งอ๋องเป็นผู้ตัดสินโทษประหาร9ชั่วโคตรบนร่างของเขาเต็มไปด้วยรังสีสังหารจะมีเวลามาพูดจากับพวกเราหรือไร อ้อซินหรูคล้ายเข้าใจคล้ายไม่เข้าใจ คิดไม่ถึงว่าเมื่อหลินชิงเวยไปถึงตำหนักซี่หยางในวันรุ่งขึ้นมีคนจำนวนไม่น้อยคุกเข่าอยู่หน้าประตูตำหนักเมื่อพิจดูเครื่องแต่งกายของพวกเขาแล้วล้วนสวมชุดขุนนางของราชสำนักเป็นขุนนางในราชสำนักอย่างไม่ต้องสงสัยหลินชิงเวยเดินผ่านไปได้ยินพวกเขากล่าวเสียงดังว่าใต้เท้าเซี่ยเป็นขุนนางซื่อสัตย์จงรักภักดีเขาถูกใส่ร้ายป้ายสีพวกกระหม่อมขอฝ่าบาทละเว้นโทษตายให้กับเขาตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจนคืนความยุติธรรมให้กับใต้เท้าเซี่ยพะยะค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่หลินชิงเวยได้พบกับขุนนางของราชสำนักฝ่ายหน้าล้วนเป็นผู้ที่มีอายุอาวุโสแล้วทั้งสิ้นอายุราวๆ 30-40 ปีนี่ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอันใดขึ้นมาเป็นผู้นำของแผ่นดินได้ย่อมต้องมีความรู้และประสบการณ์จึงจะใช้ได้ ทว่าดูท่าทีแล้วเสนาบดีกรมกลาโหมผู้แซ่เซี่ยผู้นั้นมีคนในราชสำนักสนับสนุนอยู่ไม่น้อยถึงกับมีคนมากมายเช่นนี้มาขอความเมตตาแทนเขาขณะหลินชิงเวยเดินผ่านได้หยุดฝีเท้าครู่หนึ่งเพื่อหันไปมองสีหน้าท่าทางบนใบหน้าของขุนนางเหล่านั้นความวิตกกังวลร้อนใจแววตาล้วนเป็นความจริงไม่เหมือนโกหกหลอกลวงเห็นได้ว่าเสนาบดีกรมกลาโหมสกุลเซี่ยผู้นี้มีชื่อเสียงในทางดียิ่งยวด เห็นได้จากจุดนี้เมื่อวานขณะที่เซียวจินเอ่ยถึงเรื่องนี้เหตุใดใบหน้าของเขาจึงปรากฏสีหน้าท่าทางเช่นนั้นอาจเป็นเพราะผิดหวังเขาคิดว่าเขาเชื่อคนผิด เพียงแต่เรื่องราวเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องราวของฝ่ายหน้านางเป็นคนของตำหนักในคนหนึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะก้าวก่ายดังนั้นนางจึงรีบเดินผ่านพวกเขาเข้าประตูตำหนักไป สีหน้าของเซียวจินไม่ดีนักเมื่อหลินชิงเวยเข้าไปถึงดูเหมือนเขากำลังมีโทสะบนพื้นเต็มไปด้วยหนังสือและถ้วยชาฝาน้ำชาที่กระจัดกระจาย เขาหันกลับมาเห็นหลินชิงเวยจึงไม่อาจไม่พยายามควบคุมสีหน้าโกรธเกรี้ยวนั้นแล้วหันมาคลี่ยิ้มบางๆชิงเวยเจ้ามาแล้ว ตอนที่68เสด็จลานประหารหลินชิงเวยก้าวเข้ามาเก็บหนังสือบนพื้นเก็บได้สองเล่มพลันถูกเซียวจิ๋มกุมมือเอาไว้เขากล่าวว่าไม่ต้องเก็บแล้วระวังจะถูกเศษกระเบื้องบาดมือ หลินชิงเวยกล่าวฝ่าบาทโมโหโทโสเช่นนี้จะร้อนในโดยง่ายไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพของพระองค์นะเพคะเจ้าเด็กคนนี้พยายามอย่างยิ่งที่จะปิดบังความเกรี้ยวกราดของตนดูท่าแล้วในยามปกติเก็บอัดไว้ดียิ่งเป็นฮ่องเต้องค์หนึ่งไฉนจะไม่มีเรื่องหงุดหงิดใจเล่าอีกทั้งเขายังเป็นเพียงเด็กน้อยคนหนึ่ง ในเรื่องนี้หลินชิงเวยเข้าใจยิ่ง เซียวจินกล่าว เมื่อสักครู่ที่เจ้าเข้ามาล้วนเห็นแล้ว ขุนนางใหญ่เหล่านั้นคุกเข่าอยู่หน้าประตูตำหนักของเจิ้น ขอความเมตตาให้กับครอบครัวกู้ซื่อ คดีของกู้ซื่อมีหลักฐานพร้อมมูล เจิ้นเชื่อว่าเสด็จอาไม่มีทางใส่ร้ายเขาเด็ดขาด เช่นนั้นฝ่าบาทจะทรงกริ้วอันใดเล่า เซียวจินอึกอักเจิ้นโกรธพวกเขาที่พวกเขาคิดว่าเจิ้นเป็นฮ่องเต้ทรราช หลินชิงเวยหัวเราะและกล่าวว่า อำนาจการตัดสินใจว่าจะให้มีชีวิตอยู่หรือประหารชีวิตอยู่ในมือของเสด็จอา เวลานี้ฝ่าบาทจะทรงกริ้วไปก็ไร้ประโยชน์เพคะ ขุนนางใหญ่เหล่านั้นมาคุกเข่าที่นี่ยิ่งไร้ประโยชน์ยิ่งกว่า ฝ่าบาทไม่สู้ให้พวกเขาไปคุกเข่าที่เสด็จอาทางนั้นเพคะ เมื่อฮ่องเต้ทรงมีพระบัญชาลงมาขุนนางใหญ่ที่คุกเข่าอยู่หน้าประตูตำหนักเหล่านั้นขอความเมตตาอยู่อีกครู่หนึ่ง เมื่อเห็นว่าไม่บังเกิดผลอันใด ดังนั้นจึงได้แต่ลุกขึ้นจากไปเพื่อรีบรุดไปคุกเข่าที่เซ่อเจิ้งอ๋อง ดวงตะวันค่อยๆเคลื่อนตัวสูงขึ้นผืนปฐพีแปรเปลี่ยนเป็นสว่างสดใส ดอกไม้ภายในเรือนจึงอบอุ่นตามสภาพอากาศ พากันบานสะพรั่งออกชั้นแล้วชั้นเล่า ทว่าเซียวจินอ่านหนังสือไม่เข้าสมองแม้แต่น้อย และไม่อยากอนุมัติฎีกาชัดเจนยิ่งนักว่าจิตใจของเขาไม่สงบ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาต้องเผชิญหน้ากับคดีใหญ่ที่สุดตั้งแต่ขึ้นครองราชย์มา กู้ซื่อทั้งตระกูลเป็นชีวิตคนร้อยกว่าคน ไม่ใช่ละครเด็กเล่น หลินชิงเวยกล่าว ฝ่าบาทใกล้ยามอู่แล้วให้ขึ้นพระกระยาหารเลยหรือไม่เพคะ ในที่สุดเซียวจินก็ปิดหนังสือที่เขาอ่านไม่รู้เรื่องในมือเล่มนั้นลง จิตใจกระวนกระวายของเขาสงบลงด้วยเขาได้ตัดสินใจในเรื่องบางอย่างได้แล้ว เขาหันมามองหลินชิงเวย ไม่ต้องแล้วเจิ้นจะออกจากวัง อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ เจิ้นจะไปลานประหาร หลินชิงเวยกล่าว พระวรกายของฝ่าบาทฝ่าบาททรงแน่พระทัยนะเพคะว่าเสด็จลานประหารได้ เมื่อเห็นสายตาแน่วแน่ยืนกรานของเด็กคนนี้ นางได้แต่กล่าวว่า ได้เพคะในเมื่อเป็นเช่นนี้หม่อมฉันจะไปเรียกคนมาเก็บข้าวของ เซียวจินหันกายกลับมาพร้อมกล่าวว่า เจิ้นต้องการให้เจ้าออกไปพร้อมกับเจิ้น หม่อมฉันไม่อยากไปเพคะ นางมิได้ป่วยสักหน่อยที่กินอิ่มเกินแล้วไปหาความรื่นรมที่ลานประหาร โทษประหารตัดคอในยุคสมัยโบราณลำพังแค่คิดก็เพียงพอแล้วนางไม่อยากกินข้าวไม่ลงหลายวันติดกันหลังจากกลับมา อีกทั้งเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องสลดหดหู่น่าเวทนา เป็นเรื่องที่นางซึ่งมาจากยุคสมัยปัจจุบันคนหนึ่งมิอาจยอมรับได้ ดังนั้นหลินชิงเวยจึงปฏิเสธเซียวจินอย่างไม่เกรงกลัว ทว่าเซียวจินกลับเอ่ยขึ้นว่า เจิ้นสุขภาพไม่ดีหากออกไปแล้วเกิดเรื่องอันใดขึ้น เสด็จอาไม่มีทางปล่อยเจ้าเอาไว้ หลินชิงเวยหรี่ตาลงแล้วหันกายกลับมาจ้องหน้าเซียวจิน ฝ่าบาทเริ่มยกเซ่อเจิ้งอ๋องมาข่มขู่หม่อมฉันแล้วหรือเพคะ เซียวจินคลี่ยิ้มอ่อนโยน เจิ้นเพียงแค่ล้อเล่นกับเจ้าเท่านั้น ขอเพียงมีเจ้าอยู่ด้วยอย่างน้อยเจิ้นก็สบายใจขึ้นบ้าง แต่หม่อมฉันเป็นเพียงสตรีนางหนึ่ง ไหนเลยจะไปปรากฏกายที่นั่นได้ ฝ่าบาทไม่เกรงกลัวว่าจะถูกผู้อื่นวิพากษ์วิจารณ์หรือเพคะ รอยยิ้มของเซียวจินไม่ลดลงแม้แต่น้อย ยังไม่ง่ายดายถึงเพียงนั้น ดังนั้นหลังจากนั้นครู่หนึ่งหลินชิงเวยอยู่ในชุดของขันทีใบหน้ากล้ำกลืนของนางปรากฏอยู่เบื้องหน้าเซียวจิน สวรรค์เหตุใดนางจึงรับปากนี่มิใช่การออกไปเที่ยวเล่นธรรมดานะ สภาพอากาศในวันนี้ดูเหมือนจะรับรู้ว่าเป็นวันลงโทษประหาร แสงแดดจากดวงเก้าทีโยเจิดจ้าเซียวจินนั่งอยู่บนเสลี่ยงมังกร มีองครักษ์คุ้มกันแน่นหนาออกจากวังหลวงไปอย่างเต็มพิธีการ หลินชิงเวยในฐานะของขันทีคนสนิทของเซียวจินอยู่ในขบวนม้าที่ล้อมหน้าล้อมหลัง ฝ่าบาทช่างใช้สอยผู้คนได้เปรื่องปราดยิ่งนัก ให้เงินเดือนเพียงตำแหน่งเดียว แต่ให้หม่อมฉันทำงาน3หน้าที่ เซียวจินกล่าวกลั้วหัวเราะ แล้วเจิ้นจะขึ้นเงินเดือนให้เจ้า ลานประหารซึ่งเป็นสถานที่ลงทัณฑ์เหล่าขุนนางอยู่ประตูเจิ้งเสวียน ที่นั่นในทุกๆยามอู่ดวงตะวันที่สาดส่องลงมาทำให้เงาที่เกิดขึ้นสั้นที่สุดเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความชอบธรรม ด้วยเหตุนี้มอแอเซียวจินกล่าวว่าตนเองต้องการออกไปจากตำหนัก ทว่ากลับมิได้ออกจากวังหลวงไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยมากนัก หาไม่แล้วหากพาเขาออกไปเดินเล่นบนถนนนอกวัง อาจพบกับมือสังหารได้โดยบังเอิญ ศีรษะของหลินชิงเวยก็ไม่ต้องรักษาไว้แล้ว มาถึงประตูเจิ้งเสวียนเมื่อมองออกไป ลานจัตุรัสโล่งอันกว้างใหญ่บันไดภายในประตูเจิ้งเสวียนราวบันไดหินล้วนให้ความรู้สึกเคร่งขรึม มุมที่ประทับที่ตั้งตระหง่านอยู่บนที่สูงนั้นยิ่งให้ความรู้สึกยิ่งใหญ่เกรียงไกรและทรงพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ และอีกด้านหนึ่งของบันไดหินของบนลานจัตุรัส ด้านล่างมีนักโทษคุกเข่าอยู่เป็นแถว พวกเขาสวมชุดนักโทษสีขาวข้างกายของนักโทษมีมือเพชฌฆาตรูปร่างกำยำแบกดาบไว้บนหลังส่องประกายวาววับอยู่ทุกคน นักโทษเหล่านั้นตั้งแต่หัวแถวไปจนถึงท้ายแถว อายุมากที่สุดราวๆ 60-70 ปี อายุน้อยที่สุดราวๆ 6-7 ขวบบรรยากาศภายในลานประหารเยียบอยเย็น ฝ่าบาทเสด็จเซียวเยี่ยนในฐานะของขุนนางผู้ตัดสินโทษในคดีนี้กำลังยืนอยู่ในตำแหน่งตรงกลางเขาอยู่ในอาภรณ์ชุดขุนนางสีม่วง เส้นผมสีดำราวกับน้ำหมึกของเขาถูกรัดตรึงด้วยเกี้ยวหยกสีเขียวอ่อน สีหน้าท่าทางที่ปรากฏบนใบหน้าเต็มไปด้วยความเยือกเย็น คมสันทว่าแข็งแกร่ง เมื่อได้ยินเสียงขันทีร้องขานใบหน้าของเซียวเยี่ยนปรากฏให้เห็นความประหลาดใจ เขาหันกลับไปมองและพบว่าท่ามกลางขบวนของขันทีเซียวจินกำลังถูกยกเข้ามาบรรดาขุนนางและเหล่าองครักษ์ที่อยู่ในลานประหารต่างพากันคุกเข่าเพื่อรับเสด็จ ทว่าเซียวเยี่ยนกลับยืนขึ้นมายังมีชายหนุ่มอีกคนหนึ่งยืนอยู่ข้างกายเขา ใบหน้าของเขาปรากฏรอยยิ้มกล่าวขึ้นอย่างไม่ประสงค์ดีว่า ครานี้ถ้าจะสนุก เซียวเยี่ยนเดินลงไปเซียวจินลงมาจากเสลี่ยงมังกรถูกประคองให้นั่งลงบนเก้าอี้รถเข็นของเขา เก้าอี้รถเข็นถูกเข็นโดยหลินชิงเวย หลินชิงเวยอยู่ในอาภรณ์ของขันทีน้อย รูปร่างของนางเล็กแบบบางอย่างยิ่ง ผิวพรรณของนางทั้งขาวและส่องประกายอ่อนเยาว์ประดุจดอกหลี เซียวเยี่ยนมองเซียวจิ่นสายตาของเขาเลื่อนขึ้นตกลงบนร่างของหลินชิงเวย เขามองเพียงแอวบเดียวก็จดจำหลินชิงเวยได้ในทันที ดวงตาหงคู่นั้นเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราด ความเกรี้ยวกราดที่เขาไม่เคยมีต่อหลินชิงเวย ความเกรี้ยวกราดที่แล้วแล้วมานั้นเป็นเพียงความโมโหโทโสเล็กๆน้อยๆทว่าความเกรี้ยวกราดในเวลานี้จึงจะเป็นความเกรี้ยวกราดใหญ่โต เขากล่าวเสียงต่ำ เจ้ามีชีวิตอยู่นานเกินไปแล้วใช่หรือไม่ ใครให้ความกล้าหาญเช่นนี้กับเจ้า เปิ่นหวางให้เจ้าดูแลฝ่าบาทให้ดี เจ้ากลับกล้าหาญถึงกับพาฝ่าบาทมาที่นี่ เจ้าคิดว่าตนเองอยู่ในฐานะอะไรที่นี่คือฝ่ายหน้าเป็นสถานที่ที่เจ้ามาได้หรือไร แม้หลินชิงเวยจะเตรียมตัวเตรียมใจไว้แต่แรกแล้ว ทว่าเมื่อถูกเซียวเยี่ยนตวาดใส่นางเยี่ยงนี้ นางยังคงตื่นตะลึงอยู่บ้างเวลานี้มิใช่เวลาที่นางจะมาต่อปากต่อคำกับเซียวเยี่ยน ต่อให้ภายในใจมีโทสะก็ไม่อาจไม่อดทนอดกลั้นเอาไว้ ดูเถิดไม่มาก็ไม่ได้มาแล้วก็ไม่ได้นางมีสภาพน่าสมเพชเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อใดกัน ท่านอ๋องไร้กาจคนหนึ่งมีอะไรเก่งกาจเซียวจินกล่าว เสด็จอาอย่าได้กล่าวโทษนางเป็นเจิ้นที่ยืนกรานจะมาให้ได้ และเป็นเจิ้นเองที่ยืนกรานจะพานางมาด้วย ต่อมาบุรุษคนนั้นจึงเดินเข้ามาอย่างไม่รีบร้อน เอ่ยขึ้นว่า กระหม่อมถวายพระพรฝ่าบาทต่อให้เซ่อเจิ้งอ๋องไม่พอใจยิ่งกว่านี้ แต่กระหม่อมคิดว่าอย่างไรฝ่าบาทก็ควรเสด็จมาพะยะคะ ฝ่าบาทเติบโตขึ้นไม่น้อยเซ่อเจิ้งอ๋องจะทำเหมือนไม่ให้ฝ่าบาทมีส่วนร่วมในทุกเรื่องเช่นนี้ไม่ได้นะพะยะค่ะ คำพูดประโยคนี้ฟังแล้วดูเหมือนใช่และเหมือนไม่ใช่ หลินชิงเวยอดที่จะเงยหน้าขึ้นมองไม่ได้ เห็นบุรุษคนนั้นแต่งกายด้วยอาภรณ์ผ้าแพรสูงสักไปทั้งตัว บนใบหน้านั้นยังปรากฏรอยยิ้มแฝงความหมายอื่น รูปร่างหน้าตาของเขาหล่อเหลาเอาการ ทว่าคำพูดแต่ละประโยคและพฤติกรรมแต่ละอย่างของเขากลับให้ความรู้สึกไม่น่าไว้วางใจชนิดหนึ่งกับผู้คน ใจของนางวูบหวงบุรุษคนนี้เหมือนจะเคยพบที่ไหนมาก่อน ยังไม่รอให้หลินชิงเวยถอนสายตากลับมา ชายหนุ่มคนนั้นก็มองข้ามมาประจวบเหมาะจับได้ว่านางเองก็มองเขาอยู่เช่นกัน รอยยิ้มบนริมฝีปากจึงกดลึกขึ้น ขันทีน้อยข้างกายฝ่าบาทเป็นขันทีที่เพิ่งรับเข้ามาใหม่หรือพะยะค่ะ หน้าตาอ่อนเยาว์ยิ่งนักเพียงแต่ดูแล้วรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่บ้างพะยะค่ะ อ่อนเยาว์อะไรของเจ้า